สบายดีพี่น้อง <coughs> สบายดีเด้อสิเป็นบ้านหน้ามาเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวคือเก่าข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยขึ้นแต่มัดข้าว มัดข้าวเกี่ยวข้าวผู้เกี่ยวกับเกี่ยวผู้มัดกับมัดกำลังกินข้าวเที่ยงพี่น้อง มีสองวงตอนนี้มีวงนอกกับวงในนี่เขาสิเข้าวงใน
แกงไก่
ของกินเขาก็มีแกงไก่
หวาน
เส้นมาม่า
สบายดีป้าลุงนี่เลย
น้ำหวานสบายดีบ่ลุงละ
สบายดีป้า
สาวก็มานำพี่น้องเอ้ยหมดสองสาว
สบายดีป้าลุงกันหรือ
สวัสดีป้าลุง นานสวัสดีเด้อ กินมาผู้เดียวพี่น้องเอากินกินแล้วกินเก่งเก่ง
เนี่ยสบายดีบ่ฮันผัด
นี่หวานบ่
สบายดีสบายดี
หวานบัวลอยแซ่บ
หวานบัวลอยเขาสั่งมาแต่ร้านเจนุ่ม
เออแม่พูดเลยพูดเยอะแล้วสังเกตหนุ่ม
มันก็ต้องการ
สั่งได้เนาะ
ได้มาได้กระตุกกระตา
สิเขื่อนพี่น้องเอ้ยสิเขื่อนซะก่อนอันนี้วงนอกพี่น้องเขากินอยู่นอกพี่น้องเขาวงในซะก่อน ไปทั้งวงในอีกผู้แกงไก่ก็ได้ <coughs> ได้หมอเขานี่
จ้าสวัสดีค่ะจะกินบัวลอยค่ะ
จ้า
บัวลอยแซ่บๆนะคะเผือก
จ้า
เผือกทางอะไรเนี่ย
ครับผม
ขอใส่คอนเดอร์
เจ้าเจ้า
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวเทเข้าหงาย
อันนี้นะแกงไก่ใส่หมักฟักฟักแล้วก็มาแต่หน้าทงบังบุญ
เพิ่น
ข้ามที่ภาษามาเด้อฟักเขา
บอกอะไรแม่แต่ติดต่อได้ทีมงาน
แซ่บแซ่บ
มันบอกให้เขา
ทีมงานไล่สดพี่น้องอันนี้ทีมงานไล่สด แต่วันนี้ไม่เห็นไล่สดทำไปหาเบิ่งจอบหากันไม่เห็น
เฮ้ยก็ไล่สดแต่ว่า คนกับบ่ทันได้เน่า
<laughs> คนนี้มีแต่ผุนสดสดไม่มีผุนเน่าจักคน
หัวอีหยังอ่ะนะเขา
เออ
มันเป็นคำขันสะบอก โอ้ยข่อยกะเขินอยากกับบ่ได้สด กินก็เด้อ แซ่บหวาน
เฮากับบ่มีเว้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งพังเพิ่นเว้าเฮาก็อยากหัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยแซ่บได้เพิ่นว่า
ถ้าอยากหัวไปหากระป๋อมเด้อ
นั่น บ่ได้ไปหากระป๋อม
เอาอยากหัวเฮ้ย
น่ะให้กินหัว
อยากกินหัวหายไปหากระป๋อมอันนี้บ่มีหัวแท้ดีหัวไก่อันนึง
เสื้อดำก็แซ่บพี่น้องบัดผู้เสื้อขาวก็จักเป็นหยังเม่อๆลอยๆพี่น้องเอ้ย เม่อๆลอยๆจักคิดอีหยังเออ คิดแบบตึงๆอยู่แบบสิแค้นๆเข่าอยู่
นี่กินบัวลอยที่กันว่าไปกันเรียนลงนี่จำตัวไอ้ไปเลยเอ็ดนางคือเลยจำนำผีเด้
เออเฮ็ดกินเฉยๆเหรอ
นี่แม่กินบัวลอยใช่จะ
เออแล้วข้าวเรากินได้แล้ว
แล้วเรากินแล้วแล้วเด้
เรากินบัวลอยกับมีป้า
ละอายละขยากินซั้นดอก บ่อยากเข้ากล้องตอนกิน แต่อันนี้นะคำใหญ่เท่าใดแฮงมัก นี่ โอ้ย เห็นมาละ กินหวานแด่ กินส้มแด่ กินเผ็ดแด่ แซ่บ ข้าวต้มก็กิน
แซ่บ
แซ่บ บ่อยากเว้า แซ่บแฮง โอ้ย เนาะค่ะ โอ้ย ข่อยแซ่บแตกซะเด้อตัวนี้
นะ มาสแต็กนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเล่นเว้าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน
ไก่นะคะ ไก่นะคะ ซื้อมาแต่หน้าบ้านห้างเด้อ ไก่นะ
ฟังเสียงซื้อบ้านพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านห้าง
ผู้เฮ็ดกับข้าวก็ซื้อคำดวง เฮ็ดแล้วก็ดวง จะมันจกหยังแน่ใส่แซ่บแซ่บ
มาเบิ่งทั้งมุมทั้งหลังอีกพี่น้องเอ้ย
จะมาถ่ายไก่ได้ใส่ยันหัวหงอกข่อยออกกล้อง อย่าว่าเอาเสียงหงอกข่อยได้
ยังบ่หงอก ยังบ่หงอก ผมยังบ่หงอก ยังดำยังแดงอยู่
หน้าบ้านห้างนะ อีตาเพิ่นตาออนซีก็บอก
เออ ซื้อมาแต่ตาออนซี ออนซีพาวโว พาวโวจะได้พาวโว หันพาวโวนี่ มันไปก้านเขียดกะไปนั่งได้กะ ออนซีจะไปเปิ้งก้านกบ ยามแลงกะซื้อกะตอง เอ๊ะ ออนซีจะไปเปิ้งก้านกบ มาพื้นผ่อนน้อยเนาะ
กินข้าวเพิ่งเว้าเรื่องกบพี่น้องเอ้ย แซ่บ
เอามาเบิ่งแน่ มาเบิ่งแน่ บาดนี่ นี่ นี่ ของน้องวัด
เอาคำใหญ่ๆ พี่น้อง
บัวลอยนี่ก็ซื้อมาจาก
บัวลอย
น้องผู้เฮ้ย ผู้เอ็ดนี่ น้องสปาย
น้องสปาย
แซ่บแซ่บ หมดบ้านนาพองนี่คนนี่ละเฮ็ดแซ่บกว่าหมู่
นั่น
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
มาซิมเบิ่งโลด กินก่อนเด้อ
กินก่อน คำโล่งๆ พี่น้องเอ้ย
นุ่มก็นุ่ม
นุ่มก็นุ่ม สมผู้เฮ็ดบ่ นั่นแหละ เออ อันน่ะ โทรศัพท์เนาะ แม่ แต่ว่า แม่
คันเขาโอนเงินมาก็เฮ้ยได้ ซื้อบัตรเติมเงิน ค่าเว้า
เออ ค่าซอยกัน ได้ซอยกันสัญญาไปได้เด้
นะ เออ ค่อยอิ่มแล้ว ค่อยมาล้างมือกันนะ
แล้วมื้ออื่นน่ะว่าจะหาอยู่หวานนี่ก็จะไปทางอื่นใช่ละ
โอ้ย ทางอื่นเลยได้น้องมาแล้วค่ะ
บ่สิไปทางนู้นละมื้อนี่นะ
ครับผม น้ำนะ เอาก็ น้ำมันว่าบ่ น้ำนะฮะ เพิ่นเกี่ยวแล้วหมดแล้วบ่
แล้วหมดแล้ว บัวลอยบ่มีไข่เต่าเนาะ บ่มีไข่เต่าน่ะ สิเอาไข่ไก่ใส่ให้ เพราะว่ามีแต่เผือก ไข่ขาวอ่อน เอามาเพิ่นเลย สองไข่ เอามาแบ่งไข่หนึ่ง
เอาไปพี่ ไปแบ่งให้เพิ่นกิน
เอามา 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 เอาไข่มาใส่
เอาไข่มาใส่เพิ่น
เอามาพี่ เดี๋ยววันนี้ปรับรถ
นี่ไหวบ่ ยาทองใสกินไข่มัน
มันปั้นเอา
เอาไปแล้ว พอแล้วที่บอกนะ
หึ พอแล้วบ่ ฮะ หว่านเผือกบ่ เอาหว่านเผือกให้ซิก่อน
ใส่ชื่อดอกแอนเซนบ่
<laughs>
แม่มาแป้งที่กับพี่น้องมันเขาเคยไปให้อาหารตามสั่ง ให้ห้องวันน่ะเด้
เอ้า
แป้งข้าวเหนียว
ถ่ายเขากินหมดแล้ว ผู้ชายแล้วไม่กิน
ถ้ากินนำหลัง อิ่มเรียบร้อยละ อิ่มละ
มันจะถ่ายแล้วมันอิ่ม นี่แล้วกิน เว้าเรื่องผัวเด้ ย่านผัวไปเห็นข้างผู้สาวอันนี้นะ
โอ้ แล้วผู้อึ้งตึ้งนั่นคือผัวบ่ โอ้
อย่ามาว่า อย่ามาว่า
กินข้าวอิ่มแล้วจะแค้นเพิ่นว่า
ขาแต่แหยงก้นลงเขาว่ะ
นั่น
จะใช่พึ่งวับพึ่งวับหัวก้นลงนะ ได้ผู้แหยงมาแล้วเยอะไปแหยงติเนาะ พี่เด้อนะ วันเพิ่นมันเนาะ
ต้มเผือก
อย่างว่ากูได้กูมีกินตัวแล้ว เผื่อไว้ เผื่อไว้
มีแซ่บบ่เพิ่น
มีแม่นเยอะกินไปเลยนะ
แซ่บนั่นแหละ เชื่อโลด
มาเชื่อแตงชูนี่ มาเชื่อ
ก่อน
กินเผือกกินมัน กินทั้งมัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือกบ่
สมมุติว่าซื้อไข่นะถุงละ 30 เนาะ สมมุติว่า แซ่บ
ไข่เสื้อ
บัวลอยไข่ บัวลอย
เอามือ เอามือ ตะกี้จะมีทัน
มีทันบ่
เออ เอามือ
อันนี้บัวลอยเผือก
เจ้า
ข่อยน่ะอยากกินบัวลอยไข่ต้ม
เออ
แต่อันนี้มันบ่แม่นบัวลอยไข่ต้ม
บัวลอยไข่หยัง
บัวลอยไข่กู
บัวลอยไข่กูก็มี บัวลอยไข่กูเด้อพี่น้องเด้อ กินบัวลอยไข่กูเด้อ มานะพ่องเฮามีบัวลอยไข่กู
สมัครแล้วต้องใช้เป็นห้องข่อย สองตึกสามตึกมันจะสมัคร
เออ แล้วเบิ่ง ผู้อันชมอันเว้า ผู้เบิ่งไปเบิ่งในโทรศัพท์แล้วเฮ้ย ผู้พรนะคะ ไปเบิ่งแล้วเป็นแต่ยังโอ้ย ได้แล้ว
แล้วมื้อนี้นะ ได้พอดกันแล้วบ่ ตัวโกดหาได้โทรศัพท์แล้วมีเห็นมื้อนี้นะ
นี่ผู้ใด
ใช่จะว่าเฟ้อว่าเขาลงตอนบ่ายนี่ 2 โมงกว่า
เน็ตละก่อน เอาไปพอน
ตอนเช้ายังแม่นบ่
ตอนเช้านะเมา ตอนเช้า
เออ ตอนแลงบ่พอนนะ
มันมีแล้วไปแล้วเขาบอกชื่อ
ยังไม่อิ่มนะ แต่ว่า
มันมีแล้วดอกเขาว่า
ยังไม่อิ่มนะ
หมดแล้ว
ฮะ
มันจะอิ่มบ่ กระทายอยู่นี่ ใครมีสิกินอยู่นี่นะ มือผมจะกินแล้วก็
เออ
กระทายอยู่นี่ก็ยังจะกากคอแล้ว อยากปลาชะงาบอยู่
สง่าอยู่
มันคือมันมีลง
เขาก็ว่าอยู่ อันยังบ่แล้วอยู่ อันทงนี่นั่นก็ไปอยู่นั่นหลักถ่ายแต่เขาละอัน เอาตั้งแต่ผู้เก่าน่ะ
ขับผู้นุ่มย่อยอยู่นี่
อิ่มบ่เลย กันจังหยา อันยาจังหยาหลากะ อันอิ่มแล้วก็ละ คันอิ่มแล้วก็ละได้ไหม คันอิ่มแล้วก็ละ
อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
ติดตามกดช่อง
ผู้อื่นบ่แล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้าบ่แล้วเนาะ
แล้วเบิ่งผู้เสื้อดำในความหมู่เด้อ
ได้เลย ได้เลยเนาะ เออ
หามันจะได้อยู่เหินนะเด้อ
ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็อิ่มแล้วเพิ่นว่า สบายดี
ยามะนาว โสด โสดอีหลอโสด
โสด
โสด
เออ
อย่าหาผู้